ถ้าวันหนึ่งคุณยื่นมือช่วยเหลือเด็กขอทานที่ไม่รู้จักแต่กลับพบว่าเด็กคนนั้นคือลูกสาวที่คุณตามหามานานหลายปีคุณจะทำอย่างไร เรื่องราวสุดสะเทือนใจที่จะทำให้หัวใจของคุณหยุดเต้นไปชั่วขณะเมื่อมหาเศรษฐี ผู้มั่งคั่งต้องเผชิญกับความจริงที่เกินกว่าจินตนาการ นี่ไม่ใช่แค่การซื้อข้าวธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และการพลิกชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณจะไม่มีวันลืม กลางถนนยามเย็นผู้คนพลุกพล่านเสียงรถยนต์ดังไม่ขาดสาย มหาเศรษฐีเดินลงมาจากรถหรูสูทสีดำตัดกับแสงไฟริมถนน ทันใดนั้นเขาเหลือบเห็นเด็กหญิงตัวเล็กเสื้อผ้าขาดรุงริ่งกำลังยืนขอทานริมทาง สายตาเด็กเต็มไปด้วยความหิวโหยมือเล็กๆยื่นออกมาอย่างสั่นสะท้าน หัวใจมหาเศรษฐีสะดุดเขาตัดสินใจซื้อข้าวกล่องร้อนๆจากร้านใกล้ๆแล้วเดินกลับไปหาเด็กคนนั้น เมื่อยื่นกล่องข้าวให้เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตคู่นั้นสั่นระริก แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้เส้นผมยุ่งเหยิง มหาเศรษฐีชะงักรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน รอยแผลเล็กบนคิ้วซ้ายของเด็กหญิงทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เพราะมันคือรอยเดียวกันกับลูกสาวที่เขาตามหามานานหลายปี กลิ่นข้าวร้อนลอยคลุ้งแต่จู่ๆมันกลับเจือปนด้วยกลิ่นฝุ่นและความหม่นหมองรอบข้าง มหาเศรษฐีตัวสั่นหายใจติดขัดขณะมองดวงตาใสซื่อที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย เด็กหญิงยิ้มบางๆรับข้าวไปน้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่พูดอะไร ความจริงเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจมหาเศรษฐีอย่างช้าๆ เสียงรอบข้างเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาที่เต้นดังสะท้อนอยู่ในหู มือเขาเริ่มสั่นขณะเอื้อมไปจับแขนเล็กๆของเด็กหญิง สัมผัสนั้นทำให้เขารู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เด็กขอทานธรรมดา ดวงตาของเขาเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ในขณะเดียวกันเด็กหญิงค่อยๆเอ่ยประโยคแรกออกมาเสียงเบาแต่ชัดเจน คุณลุงทำไมหน้าคุณถึงเหมือนพ่อของหนูเหลือเกิน มหาเศรษฐีชะงักงันดวงตาสั่นไหวเหมือนถูกแทงลึกเข้าไปในหัวใจ เสียงเด็กหญิงสะท้อนก้องในหูเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ริมฝีปากแห้งผากพยายามจะเอ่ยคำพูดแต่กลับพูดไม่ออก แสงไฟจากเสาไฟริมทางส่องกระทบใบหน้าเด็กหญิงดวงตากลมโตเต็มไปด้วยประกายเศร้าและความหวัง มหาเศรษฐีรู้สึกเลือดไหลเวียนแรงทั่วร่างกายมือที่กุมแขนเด็กหญิงสั่นระริก ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาภาพลูกสาวตัวเล็กที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน รอยยิ้มสดใสรอยแผลเล็กบนคิ้วซ้ายทุกอย่างตรงกันหมด กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นน้ำตาเด็กหญิงราวกับบรรยากาศรอบข้างกำลังบีบคั้นหัวใจเขา มหาเศรษฐีค่อยๆทรุดตัวลงนั่งตรงหน้าเด็กหญิงดวงตาแดงก่ำ เสียงหัวใจเต้นทีรัวเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เขาเอื้อมมือแตะแก้มเล็กๆที่สกปรก และเย็นเฉียบความรู้สึกคุ้นเคยถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง เด็กหญิงจ้องเขาเงียบๆก่อนค่อยๆกระซิบอีกครั้ง คุณลุงคุณคือพ่อของหนูจริงๆใช่ไหม มหาเศรษฐีตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเริ่มไหลลงข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงรถราที่ผ่านไปผ่านมาเหมือนหายไปจากโลกมีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังสะท้อนอยู่ในอก ริมฝีปากสั่นเครือเขาพยายามจะตอบแต่เสียงกลับขาดหาย เด็กหญิงก้มหน้าลงกอดกล่องข้าวแน่นน้ำตาหยดลงบนฝากล่องจนเปียกเป็นดวงเล็กๆ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบราวกับกำลังขับเน้นช่วงเวลาสำคัญให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มหาเศรษฐีค่อยๆยกมือประคองไหล่เล็กๆของเด็กหญิง ตาหนูบอกพ่อสิว่าหนูชื่ออะไร เสียงเขาแตกพร่าเหมือนถูกบีบออกมาจากหัวใจ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็มีประกายแห่งความหวังส่องแสง ริมฝีปากเล็กขยับช้าๆเอื้อนเอ่ยชื่อที่เขาเฝ้าตามหามานานหลายปี ชื่อที่ทำให้หัวใจมหาเศรษฐีหยุด เต้นไปชั่วขณะร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ชื่อที่เด็กหญิงเอ่ยออกมานั้นก้องสะท้อนในหัวของมหาเศรษฐี มันคือชื่อเดียวกันกับลูกสาวที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน หัวใจเขากระตุกแรงความทรงจำถาโถมเข้ามาไม่หยุด ภาพเด็กตัวน้อยที่เคยหัวเราะวิ่งเล่น และกอดเขาอย่างอบอุ่นปรากฏชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน น้ำตาไหลพรากจนเขามองเห็นใบหน้าของลูกสาวไม่ชัด มือสั่นเทายกขึ้นลูบเส้นผมยุ่งเหยิงของเด็กหญิงเบาๆ ใช่หนูคือคนที่พ่อเฝ้าตามหามาตลอด เสียงเขาสั่นเครือจนแทบขาดห่วง เด็กหญิงตัวสั่นดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลอาบแก้ม ร่างเล็กค่อยๆโผล่เข้ามาในอ้อมกอดที่อบอุ่นและคุ้นเคย มหาเศรษฐีโอบกอดเธอแน่นราวกับไม่อยากปล่อยให้หายไปอีก รอบตัวผู้คนเริ่มหยุดมองบางคนถึงกับยกมือปาดน้ำตา เสียงรถเสียงผู้คนและเสียงเมืองจางหายเหลือเพียงเสียงสะอื้นในอ้อมกอดของพ่อกับลูกที่กลับมาพบกันอีกครั้ง อ้อมกอดนั้นแน่นหนาและยาวนานราวกับเวลาที่สูญหายไปหลายปีถูกชดเชยภายในเสี้ยววินาที มหาเศรษฐีซุกหน้าลงกับไหล่เล็กของลูกสาวน้ำตาไหลพรากไม่หยุด เขาสัมผัสได้ถึงร่างกายที่ผอมบางอ่อนแรง และเต็มไปด้วยความลำบาก หัวใจบีบรัดจนแทบขาดเมื่อคิดถึงสิ่งที่ลูกสาวต้องเผชิญมาตลอดเวลา เด็กหญิงกระซิบเบาๆเสียงสั่นเครือแต่ชัดเจน หนูคิดถึงพ่อทุกวัน หนูเฝ้ารอว่าจะได้เจอกันอีก คำพูดนั้นทำให้ร่างมหาเศรษฐีสั่นสะท้านหัวใจแทบแตกสลาย เขาประคองใบหน้าเล็กๆให้เงยขึ้นจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่คุ้นเคย พ่อสัญญาจะไม่ปล่อยให้หนูจากพ่อไปอีกแล้ว แสงไฟริมถนนส่องกระทบใบหน้าของทั้งสองคนคล้ายประกายแห่งความหวังทอแสงขึ้นท่ามกลางความมืดมน ผู้คนรอบข้างยืนนิ่งเงียบสายตาหลายคู่มีน้ำตาคลอราวกับกำลังเป็นพยานในปาฏิหาริย์แห่งการพบกันใหม่ เสียงเมืองที่เคยดังกลับเงียบสงัดในหัวใจของพวกเขาเหลือเพียงความผูกพันอันลึกซึ้งที่ไม่มีสิ่งใดทำลายได้ มหาเศรษฐีประคองลูกสาวไว้แนบอกร่างกายสั่นไหวด้วยความปิติและความเจ็บปวดผสมกัน กลิ่นเสื้อผ้าที่สกปรกของเด็กหญิงแต่จมูกแต่สำหรับเขามันกลับเป็นกลิ่นแห่งความจริงที่โหยหามานาน หัวใจที่เคยแข็งกระด้างเพราะโลกธุรกิจกลับอ่อนโยนลงในทันที เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะอื้นเล็กๆที่ส่งผ่านมาจากอกของลูกสาว ไม่เป็นไรแล้วลูกพ่ออยู่นี่แล้ว เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น แสงไฟตามถนนเริ่มส่องอบอุ่นมากขึ้นราวกับร่วมเป็นสักขีพยาน ผู้คนที่เดินผ่านไปมาหยุดยืนมองด้วยแววตาสงสารและอิ่มเอม บางคนยกมือไหว้ราวกับเห็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ชโลมหัวใจ เด็กหญิงกอดตอบแน่นขึ้นดวงตาเปล่งประกายด้วยน้ำตาและความสุขปนกัน มหาเศรษฐีหันมองท้องฟ้าเสียงในใจสะท้อนชัดเจน นี่คือการคืนกลับของสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจถูกทำลายด้วยเวลาหรือชะตากรรมใดๆ และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มหาเศรษฐียังคงกอดลูกสาวแน่นราวกับกลัวว่าเพียงเสี้ยววินาทีเธอจะหายไปอีกครั้ง เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงดังสะท้อนในอกสัมผัสถึงลมหายใจอุ่นของเด็กหญิงที่แนบอยู่กับอกของเขา น้ำตายังคงไหลอาบแก้มแต่ในดวงตานั้นเริ่มเปล่งประกายแห่งความหวัง เขาค่อยๆเอื้อมมือเช็ดน้ำตาให้ลูกสาวลูบแก้มเล็กที่เต็มไปด้วยคราบฝุ่นอย่างทนุถนอม ตั้งแต่นี้ไปหนูจะไม่ต้องทนลำบากอีกแล้ว เสียงเขาสั่นเครือแต่หนักแน่นเต็มไปด้วยสัญญา เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆดวงตากลมโตสั่นระริกน้ำตาเอ่อคลอแต่มีรอยยิ้มผุดขึ้น บรรยากาศรอบข้างที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวายกลับเงียบสงัดราวกับโลกทั้งใบหยุด เพื่อรับรู้ช่วงเวลาแห่งการพบกันนี้ สายลมยามค่ำคืนพัดแผ่วเบากลิ่นอาหารจากร้านริมทางคลอเคลียไปกับกลิ่นมะลิ จากข้อมือของคนขายดอกไม้ที่เดินผ่าน มหาเศรษฐีเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิทมีเพียงแสงดาวเล็กๆระยิบระยับ เขารู้ในทันทีว่าท่ามกลางความมืดมนยังมีแสงแห่งปาฏิหาริย์ซ่อนอยู่เสมอ และปาฏิหาริย์นั้นก็คือการได้เจอลูกสาวที่หายไปนานในที่สุด มหาเศรษฐีค่อยๆจูงมือลูกสาวขึ้นจากฟุตบาทมือเล็กสั่นไหว แต่จับแน่นอย่างไม่ยอมปล่อย ความอบอุ่นจากฝ่ามือนั้นแล่นเข้าสู่หัวใจเขาราวกับเติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่ามานานหลายปี แสงไฟจากร้านรวงสองข้างถนนทอดยาวเป็นเงาทาบทับภาพของพ่อกับลูกที่เดินเคียงกัน เสียงผู้คนรอบข้างยังคงดัง แต่สำหรับเขากลับเบาลงเหมือนเป็นเพียงเสียงพื้นหลังที่เลือนหาย ดวงตาของมหาเศรษฐีพร่ามัวด้วยน้ำตาแต่ริมฝีปากกลับคลี่ยิ้มอย่างที่ไม่ได้ยิ้มมานาน ต่อไปนี้เราจะไม่พรากจากกันอีก เขาพูดชัดถ้อยชัดคำน้ำเสียงสั่นแต่หนักแน่น เด็กหญิงชะงักหันมองหน้าเขาแววตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความดีใจที่ไม่สามารถซ่อนเร้น เธอค่อยๆพยักหน้าช้าๆก่อนจะเอ่ยเบาๆ หนูรอวันนี้มานานเหลือเกินพ่อ คำพูดนั้นกระแทกหัวใจมหาเศรษฐีอย่างแรงความเจ็บปวด และความสุขหลอมรวมกันจนกลายเป็นแรงสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เขาก้มลงโอบกอดลูกสาวอีกครั้งท่ามกลางผู้คนที่ยังหยุดยืนมองด้วยสายตาซาบซึ้ง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพเก็บช่วงเวลาแห่งความประทับใจที่หาดูได้ยาก แสงแฟลชวาบขึ้นชั่วครู่แต่กลับยิ่งทำให้ภาพของพ่อกับลูกชัดเจนในสายตาทุกคน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบๆ เด็กขอทานคนนั้นเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีจริงหรือ คำพูดนั้นแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วผู้คนที่สัญจรเริ่มมุงเข้ามาใกล้มากขึ้น มหาเศรษฐีไม่ได้สนใจสายตาหรือเสียงซุบซิบเหล่านั้นเลย สำหรับเขามีเพียงมือเล็กที่กุมแน่น และหัวใจดวงน้อยที่เขาสาบานจะปกป้องตลอดไป สายลมเย็นพัดผ่านกลิ่นดอกไม้จากร้านริมทางหอมอบอวลผสมกับกลิ่นฝุ่นเมือง แต่บรรยากาศในหัวใจของเขากลับสงบอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง เขาหันไปมองลูกสาวอีกครั้งยิ่งมองยิ่งมั่นใจว่าเธอคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่อำนาจแต่คือสายสัมพันธ์ที่แท้จริงของความเป็นพ่อและลูก เด็กหญิงค่อยๆยิ้มกว้างขึ้นรอยยิ้มที่แม้จะเปื้อนคราบฝุ่นและน้ำตาแต่กลับงดงามยิ่งกว่าทองคำที่มหาเศรษฐีเคยครอบครอง มหาเศรษฐีมองรอยยิ้มนั้นแล้วหัวใจเต้นแรงราวกับได้ย้อนเวลากลับไปวันที่เธอยังเล็กและอยู่ในอ้อมแขนเขา ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาเสียงหัวเราะเสียงเรียกพ่อที่แสนหวานทุกภาพไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าหากเป็นเพราะความสุขที่ยากจะอธิบาย เขาก้มลงกระซิบใกล้หูเธอ หนูคือแสงสว่างของพ่อ เด็กหญิงซบหน้าลงกับอกของเขาอีกครั้งรับรู้ถึงความจริงใจที่แผ่วผ่านมากับเสียงนั้น ในค่ำคืนที่เคยดูหนาวเหน็บและว่างเปล่าตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ล้นเกินกว่าจะบรรยายได้ และระหว่างเสียงรถที่แล่นผ่านเสียงฝีเท้าผู้คน และแสงไฟเมืองใหญ่ความสัมพันธ์ที่ขาดหายก็ถูกเชื่อมกลับเข้าหากันอย่างแนบแน่น มหาเศรษฐีโอบไหล่ลูกสาวเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง ฝ่าเท้าเล็กๆของเธอสัมผัสพื้นถนนแข็งกระด้างแต่ทุกก้าวกลับอุ่นเพราะมีมือพ่อคอยประคอง เสียงเครื่องยนต์จากรถที่วิ่งผ่านยังคงดังสนั่น แต่สำหรับทั้งคู่กลับเงียบสงบราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงพวกเขาสองคน เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อด้วยสายตาเต็มไปด้วยความศรัทธา พ่อจะพาหนูไปที่บ้านใช่ไหม เธอถามเสียงสั่นเบา มหาเศรษฐีหยุดก้าวหันมามองดวงตากลมใสคู่นั้น ใช่บ้านที่แท้จริงของหนู เขาตอบชัดถ้อยน้ำเสียงสั่นด้วยความซาบซึ้ง ความมืดรอบตัวพลันดูสว่างขึ้นทันตาแม้ไม่มีแสงไฟเพิ่มแต่แสงแห่งความหวังก็ลุกโชนในหัวใจของทั้งคู่ มหาเศรษฐีค่อยๆก้มลงอุ้มลูกสาวขึ้นไว้ในอ้อมแขน เด็กหญิงเบิกตากว้างเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางๆพร้อมวางศีรษะลงบนบ่าของเขา กลิ่นเสื้อผ้าที่ขาดเก่า และเปื้อนฝุ่นยังคงชัดเจนแต่กลับกลายเป็นกลิ่นแห่งความจริงที่เขาโหยหามาตลอดชีวิต เสียงลมหายใจอ่อนโยนของลูกสาวดังสม่ำเสมอข้างหูคล้ายดนตรีกล่อมใจให้เขาสงบลง ร่างกายที่เคยหนักอึ้งเพราะความโดดเดี่ยวกลับรู้สึกเบาสบายเมื่อได้โอบอุ้มเธออีกครั้ง ดวงตาของผู้คนที่ยังคงมองตามเต็มไปด้วยความประทับใจและความซาบซึ้ง แต่สำหรับมหาเศรษฐีแล้วไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการได้พาลูกสาวกลับคืนสู่ชีวิตของเขาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าของมหาเศรษฐี ดังสม่ำเสมอไปตามถนนใหญ่ท่ามกลางผู้คนที่ยังพลุกพล่าน ไฟถนนส่องร่างเงาของเขา และลูกสาวทอดยาวไปข้างหน้าราวกับชี้นำเส้นทางใหม่ของชีวิต สายตาของเด็กหญิงที่ซบอยู่บนบ่าพ่อเริ่มปิดลงด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในแววตาที่ค่อยๆหลับลงนั้นยังเต็มไปด้วยความอุ่นใจ มหาเศรษฐีเหลือบมองใบหน้าเล็กที่ไร้เดียงสาความรู้สึกผิดเก่าๆพลันพังทลายเหลือไว้เพียงความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะชดเชยทุกอย่าง เสียงรถที่แล่นผ่านเสียงผู้คนเจรจา และกลิ่นอาหารข้างทางไม่อาจทำให้เขาหวั่นไหวได้อีก เพราะในอ้อมแขนของเขาคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าทุกสิ่งที่เคยครอบครอง และนับจากค่ำคืนนี้ไปเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอต้องเผชิญโลกใบนี้เพียงลำพังอีกแล้ว มหาเศรษฐีก้าวเดินต่อไปใบหน้าสงบ แต่หัวใจร้อนแรงด้วยความตั้งใจใหม่ สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเส้นผมของลูกสาวปลิวกระทบแก้มเขาเบาๆราวกับเตือนว่า เธอมีชีวิตจริงอยู่ตรงนี้ เสียงหัวใจดวงน้อยเต้นสอดประสานกับจังหวะหัวใจของเขาเกิดเป็นท่วงทำนองแห่งสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจแยกขาด เขามองไปรอบๆเห็นแสงไฟระยิบระยับของเมืองใหญ่ แต่กลับรู้สึกว่ามันเล็กน้อยเมื่อเทียบกับประกายแห่งความสุขในอ้อมกอดนี้ ภาพความสำเร็จทางธุรกิจที่เคยภาคภูมิใจพลันเลือนหายเหลือเพียงคำถามในใจว่าแท้จริงแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ และคำตอบก็กระจ่างทันที คือการได้ใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่ออยู่เคียงข้างลูกสาวที่หวนกลับมาในอ้อมแขนอีกครั้ง มหาเศรษฐีก้าวไปตามเส้นทางที่ทอดยาวราวกับทุกก้าวคือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เสียงแตรรถและแสงไฟเมืองใหญ่ ที่เคยทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวบัดนี้กลับกลายเป็นเพียงฉากหลังของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในหัวใจ เขาก้มลงมองใบหน้าเล็กที่หลับสนิทในอ้อมแขนดวงแก้มเปื้อนฝุ่นกลับดูงดงามกว่าทุกสิ่งที่เงินตราซื้อได้ แววตาอ่อนโยนของเขาเปล่งประกายครั้งแรกในรอบหลายปีรอยยิ้มที่ลืมเลือนไปนานค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เขาแนบแก้มกับเส้นผมของลูกสาวสูดกลิ่นหอมอ่อนๆที่หลงเหลือจากวัยเยาว์ที่เขาเคยโอบอุ้ม ความทรงจำเก่าผุดขึ้นราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำทั้งเสียงหัวเราะทั้งรอยยิ้มทั้งความสุขที่เคยสูญหาย และในค่ำคืนนี้เขารู้แน่ว่าโชคชะตาได้พาเขากลับมาเจอสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตอีกครั้ง ดวงดาวบนท้องฟ้าเริ่มทอแสงระยิบระยับเหนือเมืองใหญ่ราวกับฟ้ากำลังอวยพรให้กับการพบกันครั้งนี้ มหาเศรษฐีหยุดยืนกลางทางหันมองเงาตัวเองที่สะท้อนบนกระจกตึกสูงเงาที่เคยโดดเดี่ยวบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายใหม่ เขายิ้มเบาๆพลางกระชับอ้อมกอดลูกสาวแน่นขึ้นอีกเล็กน้อย เสียงลมหายใจสม่ำเสมอของเด็กหญิงยังคงดังชัดในอ้อมอกมอบความอุ่นใจที่ไม่อาจหาได้จากความมั่งคั่งใดๆ หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกังวลหากเป็นด้วยพลังแห่งความรักที่เพิ่งกลับคืนมา และในห้วงขณะนั้นเองเขารู้แน่ว่าชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่จะถูกใช้เพื่อปกป้อง และเติมเต็มความสุขให้ลูกสาวที่กลับคืนมาในอ้อมแขนของเขาอีกครั้ง มหาเศรษฐีก้าวเดินต่อไปช้าๆท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสีย แต่ในหัวใจของเขากลับเงียบสงบราวกับโลกทั้งใบเหลือ เพียงเขากับลูกสาวเท่านั้น สายตาที่เคยมองเห็นแต่ตัวเลขและผลกำไรบัดนี้มองเห็นเพียงใบหน้าเล็กที่ซบอยู่บนนอกอย่างไว้วางใจ ทุกลมหายใจของเธอคือคำย้ำเตือนว่าความรักแท้จริงไม่อาจถูกแทนที่ด้วยทรัพย์สินใดๆ เขาโอบกอดเธอแน่นขึ้นอีกเล็กน้อยราวกับสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ยอมสูญเสียสิ่งล้ำค่านี้ไปอีก แสงไฟถนนทอดยาวไกลข้างหน้าเหมือนชี้ทางให้เขา และลูกสาวก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่รออยู่ เสียงนาฬิกาบนหอคอยกลางเมืองดังขึ้นบอกเวลาเที่ยงคืนก้องกังวานไปทั่วฟ้า มหาเศรษฐีหยุดยืนมองท้องฟ้าที่มืดมิดแต่เต็มไปด้วยแสงดาว เขายกสายตากลับลงมาที่ลูกสาวดวงหน้าเล็กที่ซบอยู่กับบ่าแววตาหลับไหลอย่างสงบ หัวใจเขาพองโตรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้มอบโอกาสใหม่ให้กับเขา เสียงรถที่วิ่งผ่านเสียงผู้คนที่ยังคงเร่งรีบล้วนเลือนหายไปในฉากหลัง มีเพียงความจริงตรงหน้าที่เขาได้ลูกสาวกลับคืนมา และไม่มีสิ่งใดจะพรากเธอไปจากเขาได้อีก เขาก้าวเดินต่อไปด้วยก้าวที่หนักแน่นมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความหมายครั้งใหม่ของชีวิต แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนลงบนถนนยามค่ำคืนนี้เมืองทั้งเมืองเหมือนกำลังส่องสว่างเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ มหาเศรษฐีรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจที่สงบลงทุกครั้งที่มองลูกสาวในอ้อมแขน กลิ่นฝุ่นและควันรถที่อบอวลอยู่รอบๆกลับไม่อาจกลบความหอมอุ่นของสายสัมพันธ์ที่เพิ่งกลับคืน เขายิ้มออกมาอย่างจริงใจรอยยิ้มที่ไม่ได้ปรากฏบนใบหน้ามานานนับ10 ปี ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหมายใหม่ คืนนี้เขาไม่ใช่เพียงมหาเศรษฐีที่ครอบครองทรัพย์สินมหาศาลอีกต่อไป แต่เขาคือพ่อผู้ได้ลูกสาวที่หายไปกลับคืนมาในที่สุด สายลมยามดึกพัดเอื่อยๆผ่านร่างกายนำความเย็นเข้ามา แต่ในใจของมหาเศรษฐีกลับอุ่นราวกับมีเปลวไฟล้อมรอบ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะมั่นคงร่างสูงใหญ่ เดินอย่างไม่เร่งรีบ แต่เต็มไปด้วยความหมายในทุกย่างก้าว ผู้คนที่เดินผ่านหันมามองด้วยความสงสัยบ้างก็ยิ้มอย่างอบอุ่นเมื่อเห็นภาพพ่ออุ้มลูก แสงไฟถนนทอดยาวเหมือนเส้นทางที่ชะตากรรมได้ขีดไว้ให้ มหาเศรษฐีกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้นอีกเล็กน้อยดวงตาส่องประกายด้วยความแน่วแน่ ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่ต้องเปล่งออกมา เขาจะไม่ยอมให้ความพลัดพรากเกิดขึ้นอีก และจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไปชีวิตของทั้งคู่จะเดินเคียงกันตลอดไป เสียงลมหายใจเบาๆของลูกสาวยังคงดังสม่ำเสมอราวกับกล่อมใจมหาเศรษฐีให้สงบลง เขามองดูแสงไฟระยิบระยับจากหน้าร้านสองข้างทางสะท้อนเข้าดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ในหัวใจของเขาไม่มีความว่างเปล่าอีกต่อไปทุกสิ่งที่เคยขาดหายถูกเติมเต็มด้วยร่างเล็กในอ้อมแขนนี้ก้าวเท้าของเขามุ่งหน้าไปยังบ้านที่เคยเงียบเหงาแต่คืนนี้มันจะเปลี่ยนไป เพราะตั้งแต่วินาทีที่เขาเปิดประตูเข้าไปพร้อมลูกสาวบ้านหลังนั้นจะกลายเป็นสถานที่แห่งความรักและความอบอุ่นอย่างแท้จริง และในห้วงคิดลึกๆเขารู้ว่าปาฏิหาริย์ครั้งนี้คือบทใหม่ของชีวิตที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาของมหาเศรษฐี พร่ามัวด้วยน้ำตาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสุขและการปลดปล่อยเขาก้มลงจุมพิตเบาๆบนหน้าผากเล็กๆของลูกสาวความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายทันทีถนนยามค่ำยังคงคึกคักด้วยแสง และเสียงแต่สำหรับเขาทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบสงัดโลกทั้งใบถูกกลืนหายเหลือเพียงอ้อมกอดที่เชื่อมโยงสายสัมพันธ์พ่อกับลูกเอาไว้แน่นหนาความเดียวดายที่เคยกัดกินหัวใจพลันสลายราวกับไม่เคยมีอยู่และในความเงียบสงัดของค่ำคืนนี้เขารู้แน่ว่าชีวิตของเขาได้ถูกมอบความหมายใหม่อย่างสมบูรณ์มหาเศรษฐีก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังใหม่ทุกก้าวที่ผ่านไปเหมือนทิ้งความเจ็บปวดและความว่างเปล่าไว้เบื้องหลังเขามองแสงไฟที่ทอดยาวไปจนสุดสายตาเหมือนเป็นสัญญาณนำทางสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิมอ้อมแขนที่โอบกอดลูกสาวแน่นหนาเต็มไปด้วยความหมายมากกว่าทรัพย์สินที่สะสมมาทั้งชีวิตรอยยิ้มเล็กๆที่ยังคงแต้มอยู่บนใบหน้าลูกสาวแม้ในยามหลับทำให้หัวใจเขาเต้นแรงไม่หยุดและในห้วงเวลานั้นเขารู้ชัดเจนว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียงแต่คือการได้กลับมามีครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งมหาเศรษฐีเงยหน้ามองท้องฟ้าดาวเล็กๆที่ส่องแสงอยู่เบื้องบนเหมือนกำลังยิ้มให้เขา สายลมยามค่ำพัดเบาๆพาเอาความเย็นมาประทับผิว แต่ภายในใจกลับร้อนอุ่นด้วยความสุขที่เอ่อล้นเขาก้าวเดินไปเรื่อยๆพร้อมอ้อมแขนที่โอบกอดลูกสาวไว้มั่นคง เสียงหัวใจที่เต้นประสานกันของทั้งคู่คือดนตรีแห่งความผูกพันที่แท้จริง ทุกความโดดเดี่ยวที่เคยกัดกินพลันสลายเหลือไว้เพียงความหวังและความหมายใหม่ในชีวิตและในค่ำคืนนั้นเขารู้แน่ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกจะพรากเขา และลูกสาวออกจากกันได้อีกต่อไป มหาเศรษฐีกลับมาถึงคฤหาสน์ใหญ่ประตูบานสูงค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นบ้านที่เคยเงียบเหงามายาวนานเขาก้าวเข้าไปพร้อมอุ้มลูกสาวในอ้อมแขนแสงไฟอุ่นภายในบ้านส่องสะท้อนบนใบหน้าของเด็กหญิงที่ยังคงหลับไหล ครั้งหนึ่งบ้านหลังนี้เคยเป็นเพียงที่พักพิงที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ในค่ำคืนนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป บันไดหินอ่อนเสียงน้ำพุในสวน และห้องโถงกว้างล้วนกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเสียงลมหายใจเล็กๆของเธอ มหาเศรษฐีวางลูกสาวลงบนเตียงนุ่มอย่างทนุถนอมดึงผ้าห่มขึ้นคลุมตัวเธออย่างอ่อนโยน เขามองใบหน้าเล็กที่หลับสนิท ด้วยความสงบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข และรอยยิ้มที่อบอุ่น ในห้วงขณะนั้นเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการพบกันของพ่อกับลูกอีกครั้ง แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตการเติมเต็มหัวใจที่แตกสลายให้กลับมาสมบูรณ์ และตั้งแต่วินาทีนี้ไปบ้านหลังนี้ จะไม่เคยว่างเปล่าอีกต่อไป แต่จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้ม และความรักที่แท้จริงตลอดกาล